แพนโดล่าเบนด้วยหาไวอีก ปัญหาคือเจอสเวนแล้วไม่ได้ซื้อไว้2ตัว อ้าว เฮ้ยเราหาสเวน แบบลั่นๆเลยปะ3ดาวแบบลั่นๆเลยปะเวล8อะ ขอแบบสเวนได้เลยแป๊บเดียวเลยปะแบบปุ๊บเลย ไม่เจอว่าคือขอตัวซ้ำแบบ2ดาวอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจออีกตัว <coughs> หมาผมลุ้นครับผมว่าจะลาวไหนเอามาดิ <laughs> อย่าพี่ บอสามข้อตัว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 มาเลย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 ปึ้ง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  อันนี้คือครั้งแรกของพี่เลยในชีวิตเลย คุณโดนตันแล้วนะ ตึ้ม